ไม่อยากพลาดคู่บอลดีๆเข้าสูตรแบบนี้ อย่าลืม แอดไลน์ @lnw888 คู่บอลที่เข้าสูตรนี้เป็นเพียงเฉพาะครึ่งแรกเท่านั้น สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็นำไฮไลท์คู่บอลที่เข้าสูตร VIP ของเทพวิเคราะห์นะครับ ประจำวันที่ 11 มีนาคมนะครับ จะมีคู่ไหนกันบ้างเราไปดูกันเลยครับ คู่แรกนะครับ สมุทรปราการซิตี้นะครับ เจอกับราชบุรี FC โดยสกอร์อยู่ที่ 2-1 นะครับ ลูกแรกนะครับเป็นของสมุทรปราการซิตี้นะครับ โดยเข้าประตูไปในนาทีที่ 3 ครับผม ลูกต่อมานะครับเป็นของราชบุรี FC ครับ โดยเข้าประตูไปในนาทีที่ 20 ครับผม และลูกสุดท้ายนะครับเป็นของสมุทรปราการซิตี้นะครับ เข้าประตูไปในนาทีที่ 39 ครับ คู่ที่2นะครับอัสมานะครับเจออันอารีดูไบนะครับ โดยสกอร์นะครับอยู่ที่ 1-0 ครับ อัสมานำประตูไปได้ครับ โดยลูกนะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 40 ครับผม คู่ต่อมานะครับคู่ที่ 3 อันไซริยานะครับเจอกับเลกวิยานะครับ สกอร์อยู่ที่ 0-1 ครับ โดยเลกวิยานะครับนำประตูไปได้ครับ ลูกเข้าประตูไปในนาทีที่ 20 ครับ คู่ที่ 4 นะครับโลมาเจอกับซัตต้านะครับ โดยสกอร์อยู่ที่ 1-0 ครับ โลมานำประตูไปได้ครับ ลูกเข้าประตูไปในนาทีที่ 23 ครับผม และคู่สุดท้ายนะครับ คู่ที่ 4 กรานาดานะครับ เจอกับโมนนะครับ โดยสกอร์อยู่ที่ 1-0 กรานาดานำประตูไปได้ครับ และลูกนะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 26 ครับผม
ทีเด็ดคู่บอลที่เข้าสูตรครึ่งแรก หากใครสนใจติดต่อ @lnw888
อย่างเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้เทพวิเคราะห์เรานะครับ ก็มีโปรโมชั่นดีๆสุดพิเศษนะครับ สมัครด่วนจาก 899 บาทนะครับ เหลือเพียง 499 บาทเท่านั้น ท่านก็จะได้คู่บอลสุดพิเศษจาก VIP เทพวิเคราะห์กันไปเลยครับ อย่าลืมนะครับ แอดกันเข้ามาได้ที่ Line @lnw888 ยังมีคู่บอลดีๆรออีกเพียบเลยครับ